ขุนทอง ตอนที่หนึ่ง จากเพลงกล่อมเด็กที่ขับขาน คือตำนานของโจรหนุ่มนามขุนทอง วีรบุรุษนอกพงศาวดารที่เลือดรักชาติเข้มข้น ควงดาบสองมือออกปล้นทัพข้าศึก เพื่อนำทรัพย์สินและเสบียงมาเลี้ยงคนไทยในสมัยเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง แม้ชื่อของขุนทองจะค่อยๆเลือนหายไปจากความทรงจำของคนรุ่นใหม่ และเราไม่ได้ยินเพลงกล่อมเด็ก จากปากของผู้เฒ่าผู้แก่อีกต่อไป แต่ก็หวังว่าละครวิทยุเรื่องนี้ จะช่วยเตือนใจให้ผู้ฟังได้ระลึกนึกถึงเรื่องราวของชายที่ถูกเรียกว่าเป็นโจร แต่รักแผ่นดินยิ่งชีวิต และยอมอุทิศให้เป็นชาติพลี
<laughs> ยอดเยี่ยมจริงๆเลยพวกบ่าวไพร่ในเรือนของพี่หลวงพิชิตนี่ แต่ละคนล้วนมีฝีมือดีดูไอ้นั่นสิ รู้จักแม่ไม้จระเข้ฟาดหางซะด้วยนะ
<laughs> มันก็แค่ท่ามวยไทยพื้นๆธรรมดาเท่านั้นละพี่หลวงอัคคี
อืม
ไหนจะสู้ข้าคนของพี่หลวงที่มีแต่นักดาบฝีมือดีได้ โดยเฉพาะพ่อหมื่นกล้ากลางสมรลูกชายของพี่หลวงคนนี้
อาหลวงชมกระผมมากเกินไปแล้วล่ะขอรับ ถ้าเทียบกับพ่อหลวงอัคคีของกระผมก็เหมือนกับหิ่งห้อยเปรียบแสงจันทร์ย่อมสู้กันไม่ได้
<laughs> มายอกันเองซะแล้วไงเจ้ากล้า แล้วนี่เองชะเง้อชะแงแลหาใครวะเกรงใจเจ้าของบ้านเขาบ้างสิวะ
นี่ถ้าจะหาลูกสาวอาแล้วก็แม่พิกุลนะเขาออกไปเก็บมะลิมาร้อยมาลัยที่สวนหลังเรือนนั่นน่ะ จะแวะไปช่วยเก็บดอกมะลิก็ไปสิ
ขอบพระคุณขอรับอาหลวงถ้างั้นกระผมขอตัวก่อนนะขอรับ
<laughs> พี่หลวงพิชิตเนี่ยชี้โพรงให้กระรอกอย่างนี้เนี่ยเจ้ากล้าก็เลยเพ่นแนบไปทันทีเลยนะสิ บางทีไม่เกินปลายปีนี้นะฉันอาจจะมาขอดองเป็นทองแผ่นเดียวกับพี่หลวงก็ได้นะ
อ้าวงั้นมาดื่มเป็นคนละจอก
เออ
เพื่อถือเป็นคำสัญญาก็แล้วกันนะพี่หลวงอัคคี
<laughs> โอเค
<laughs>
พี่ขุนทอง พี่ขุนทอง
อืม
มัวยืนเบิ่งมองอะไรอยู่ เอ๊ะหรือว่าแอบดูแม่หญิงพิกุลของฉันเก็บดอกไม้
เฮ้ยข้าเปล่านะนางกำไล แล้วเบิ่งนี่มันใช้กับควายไม่ใช่เหรอวะ
แล้วพี่ขุนทองเป็นคนหรือว่าเป็นควายล่ะ
มาทำเป็นยั่วยาวเดี๋ยวก็ขวิดให้เท่านั้นเองอะ
มัวแต่คุยกันอยู่ตรงเนี้ยดูนั่นสิหมื่นกล้าลูกชายหลวงอัคคีเขาไปป้อเป็นเจ้าชู้ไก่แจ้ต้อนหน้าต้อนหลังแม่หญิงพิกุลอยู่นั่นแล้วไงเห็นไหม
แม่หญิงของเองอาจจะพึงใจก็ได้นะกำไล
ใครว่า แม่หญิงสั่งให้ฉันคอยขวางเวลาหมื่นกล้าเข้ามาหาต่างหากล่ะ แต่คราวนี้ต้องพึ่งพี่ขุนทองละ ช่วยเป็นไม้กันหมาเอ้ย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 เป็นธุระให้แม่หญิงพิกุลกับฉันหน่อยนะ
อย่ารุนหลังข้านักสิวะเดี๋ยวก็หัวทิ่มกันพอดี เออนะข้าจะเข้าไปเดี๋ยวนี้
พี่ขุนทองใจดีเดี๋ยวเย็นเนี้ยจะให้แม่ยักษ์แกงไก่เก็บเอาไว้ให้เร็วเข้าสิแม่หญิงถูกรุกใหญ่แล้วเห็นไหม
เอาหน้าจะช้าน่ะ
แม่พิกุลใจร้าย พี่ขอแค่ดอกรักในมือเจ้าดอกเดียวเท่านั้นก็ยังห่วงกันได้
บนต้นมีถมไป ถ้าอยากได้ก็เด็ดเองเถอะจ้ะ ของฉันจะเอาไปร้อยมาลัยไหว้พระ
แต่พี่กล้าคนนี้อยากได้รักจากมือแม่พิกุลนี่นา ถ้าไม่ให้ดีๆเดี๋ยวคว้าเอาในมือเองก็ได้นะ
ขออภัยขอรับกระผมไม่ทันเห็น
ตาเองมันเหมือนตะตุ่มหรือยังไงวะไอ้ไพร่ คนยืนอยู่ถึงสองคนทะลึ่งบอกว่าไม่ทันเห็นได้
หลวงนายสั่งไว้ว่าไม่ให้ไพร่ในเรือนนี้มองหน้าหรือสบตากับเจ้านาย กระผมก็เลยต้องก้มหน้าก้มตาเดินขอรับ
อ๋อที่แท้เป็นอย่างนี้ งั้นเองอยากจะไปไหนก็ไปสิปะ เอา เฮ้ย แล้วนั่งตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
ก็บอกให้กระผมอยากจะไปไหนก็ไป กระผมไม่อยากไปไหนก็เลยนั่งลงตรงนี้ขอรับ
เดี๋ยวเองกับข้าก็ได้เห็นดีกันเท่านั้นน่ะ
ไอ้ขุนทองมันไม่มีดีอะไร แต่ท่านหัวหมื่นสงสัยจะมีดีเยอะแยะนะขอรับ
เองรู้จักข้าน้อยเกินไป
ไม่น้อยนะขอรับ ท่านหัวหมื่นชื่อหมื่นกล้ากลางสมร เป็นบุตรคุณหลวงอัคคีพินาศสหายของหลวงนายพิชิตไพรี
เองนี่มันโง่หรือบ้ากันแน่วะเนี่ย
โบราณว่าอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา ขุนทองคนของฉันเป็นคนเขลา ก็เลยพูดไปโดยซื่อพี่กล้าอย่าถือสาหาความเลยนะจ๊ะ
แม่หญิงจ๊ะ แม่นายให้กำไลตามขึ้นเรือนจ้ะ
ขอบใจนะกำไล ฉันคงต้องขอตัวไปก่อนล่ะ ขุนทองจะไปไหนก็ไปซะ
ขอรับแม่หญิง
ไอ้ขุนทอง วันหนึ่งกูต้องรู้ความจริงให้ได้ ว่ามึงตั้งใจขัดคอกู หรือว่ามึงโง่แกมบ้ากันแน่
เอ็งจำไว้นะไอ้ขุนทอง ว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นมาร ข้าไม่ต้องการให้เอ็งอวดเก่งในเชิงมวยหรือเพลงดาบกับใคร
แล้วลุงแจ้งจะให้ฉันฝึกปรือฝีมือการต่อสู้ไปทำไมกันล่ะ
เพื่อเอ็ง จะได้มีความคมยังไงล่ะ คมในฝักน่ะเคยได้ยินไหม พอชักออกมาเมื่อไหร่
สนิมร่วงกราวเมื่อนั้น
นี่แน่
โอ้ย ลุงเขกหัวฉันทำไมอ่ะ
มันไส้ที่เอ็งเถียงคำไม่ตกฟากนะสิว่าไอ้ขุนทอง เสือน่ะมันต้องซ่อนเล็บ เก็บความร้ายกาจไว้ ไอ้ที่เดินเห่าไป แล้วกลางข้อกลางขาน่ะมันหมารู้ไหม
แล้วเชิงมวยเชิงดาบของฉันที่หัดกับลุงมาแทบตายอ่ะ
เอาไว้ใช้ในยามจำเป็นสิวะ แล้วดวงของเองน่ะ ข้าว่า ต้องมีความจำเป็นมากมายเชียวละ
พ่อกล้าเขาเย้านิดหยอกหน่อยจะเป็นไรไปเชียวทำท่าเดียดฉันเดี๋ยวพี่เขาก็น้อยใจแย่เท่านั้น
แต่ลูกไม่ชอบให้ใครมาต้อนหน้าต้อนหลังนี่จ้ะแม่ รำคาญจะแย่อยู่แล้วล่ะ
พี่เขารักดอกจึงหยอกเล่นน่ะ
แต่ลูกไม่ได้
ใจเย็นไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดรอนอย่างนี้ คุณพ่อกับแม่มีไมตรีกับหลวงอัคคีแล้วก็แม่กลิ่น พ่อแม่ของหมื่นกล้า เราต้องน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ากันอยู่นะพี่กุล เวลานี้บ้านเมืองก็ค่อนข้างวุ่นวายแบ่งเป็นหลายก๊กหลายฝ่าย เราต้องคบคนที่พอจะอาศัยบารมีของเขาได้นะ นางกำไลมานั่งกลางหูฟังข้ากับลูกอยู่ทำไมวะ
งั้นกำไลออกไปบอกให้แม่แก้วจัดเตรียมสำรับคับค้อนนะเจ้าคะ
ไวเหลือเกินอีนางคนนี้ พอขาดคำก็วิ่งปรูดออกไปทันที มันน่าเปลี่ยนต้นห้องให้ลูกแม่ใหม่นะนี่ เอาที่เรียบร้อยกว่านางนี่ดีไหม
ลูกพอใจกำไลแล้วจ้ะแม่ บางทีแค่มองตาก็รู้ใจ
ฟังแล้วหน้าหมั่นไส้ แม่สิ ควรจะเป็นคนที่รู้ใจลูกมากกว่านางทาสในเรือนเบี้ย อย่างนางกำไลนี่นะ